Pas de soleil, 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 pas de soleil.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ ผมมี นี่เลยเสาแขวนตะเกียงนะครับ ไปสำหรับ ตกแต่ง ให้โต๊ะแคมปิ้งของเรา สวยงามมากขึ้นอ่านี่เป็นอย่างนี้เลย นี่เป็นขนาดที่จัดเก็บทั้งหมดนะครับ ก็จะมีเป็นถุง ถุงผ้า ถุงใส่เป็นวัสดุเหมือนเป็นผ้า ripstop นะครับ เป็นผ้าที่แบบ เป็นตะข่ายตะข่ายนะ เดี๋ยวเราลองแกะดูด้านในเลยฮะ นี่เพิ่งได้มาเลย นี่ฮะ เสาตัวนี้ผมได้มาเป็นสีดำนะครับ ก็จะเป็นวัสดุก็เป็นเหล็กเลยนะฮะ ก็จะเป็นเกลียวเหมือนเกลียวเป็นเหล็กทองเหลืองเนี่ยฮะ มีทั้งหมดสี่ท่อนนะครับ ส่วนตัวนี้เขาจะให้เป็นเหมือนสมอบกนะครับ เป็นเหล็กเลยนะครับ เหล็กดุ้นๆเลย นี่ เป็นเหล็ก พร้อมกับเวลาเราเป็นเหมือนสมอบกครับ เราไว้ตอก ตอกลงในดิน ตอกลงในดินเพื่อให้มันแน่นแล้วเราก็ขันต่ออีกทีหนึ่ง นี่ฮะ ผมจะลองต่อให้ดูว่า ก็สูงประมาณไหน วัสดุค่อนข้าง ไม่ถึงกับหนักมากนะครับ เป็นเหล็กแต่ว่าน้ำหนักเบาใช้ได้ ที่การใส่เราก็ควรจะ เอาตัวที่หนีบกับโต๊ะนะครับ ใส่เข้าไปเลย อย่างนี้เลย ใส่ลักษณะนี้ก่อนนะฮะ ก่อน นี่ครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านบนสุดนะครับของ เสาเรานะครับ ก็จะมี ตัวแขนยื่นออกไปไว้สำหรับ ห้อย ตะเกียงได้สองฝั่งนะครับ เป็นตะเกียงรับน้ำหนักก็ได้ ตะเกียงไม่ไม่ไกลไม่ถึงขนาดใหญ่มากนะครับ ก็ดูตามความเหมาะสมนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะ พอเราใส่ไปแล้วก็จะประมาณนี้ ผมจะลองหนีบกับโต๊ะให้ดูนะครับ ใช้เวลาขันนิดนึงครับ ของใหม่อะ <laughs> อ่า โอเค นี่นะ สมมุติว่าเรา อ่ะ ทำการล็อก เสาแขวนตะเกียงเรียบร้อยแล้วกับโต๊ะแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอาตะเกียงมาแขวนได้เลย เราจะลอง ลองแขวนของอ่า ลองเอา โกซีโร่มาแขวนดูนะครับ ผมว่าน่าจะสูงเกินไปใช่ไหมครับ ถ้ากรณีที่เราแบบ ความสูงผมว่า ไม่รู้เขาบอกไว้ว่ามันกี่เมตรไม่รู้นะ อันนี้วัดกับส่วนสูงผมก็ได้ สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่า ผมว่าเสาเนี่ย น่าจะประมาณร้อย ร้อยห้าสิบครับ ประมาณนี้ ร้อยห้าสิบเซน จากพื้นนะครับ ผมจะลองลดลดเสาลงสักสักหนึ่งท่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ให้มันพอดีกับเวลาเราไปนั่งแคมป์เนาะ นะจะลองถอดดูสักต้น นี่นะ โอเค ก็ลดเสาลงมาละเหลือประมาณนี้กำลังดีอ้าว นี่ครับเป็นไง ใช่ไหม <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถห้อยได้สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ห้อยได้เหมือนกัน ก็เป็นแบบ ใช้เป็นไฟ ใช้เป็นไฟตะเกียงแบบว่า ไฟแบบไม่ต้องหนักมากก็ได้ครับเล็กๆตัวไซส์ประมาณขนาดนี้เหมือนเท่าโกซีโร่ก็ได้ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ หรือถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่มีโต๊ะที่เราจะมาสามารถที่จะมา หมุนล็อก เข้ากับโต๊ะได้เราก็ตอกแค่สมอบกด้านล่างนะครับตอกสมอบกแล้วก็แขวนตะเกียงอย่างอย่างเดียวก็ได้นะครับ อ่า ก็ถือว่า เป็นเสาแขวนตะเกียงที่พอถอดออกมาแล้วแยกชิ้นส่วนแล้วก็พกพาสะดวกครับ พกพาไปไหนก็ได้นะครับไม่ต้องหนัก ไม่ต้อง ถ้าเป็นเสาบางรุ่นมันก็จะยาวๆใช่ไหมเวลาเรา ขนหรือว่าเราเดินทางเนี่ยก็จะลำบากพื้นที่เรา แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็สามารถถอดแยกชิ้นใส่ในกระเป๋า ไปแค่นี้เนี่ย ไปไหนมาไหนก็ได้ครับสะดวกก็เอามาให้เพื่อนๆไว้ดูแล้วก็ตัดสินใจในการเลือกใช้กันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับส่วนราคาและรายละเอียด ของสินค้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม ส่วนถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับก็ เตรียมนะครับผมก็มีโปรแกรมจะขึ้น ไปสัมผัสอากาศเย็นอยู่นะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าคลิปต่อไปจะไปที่ไหนก็ตามไปดูกันนะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บาย
Pas de soleil, pas de soleil.